รู้สึกว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ข้างนอกอะค่ะหรือคนทั่วไปอะค่ะไม่ควรจะมองข้ามน้องๆเหล่านี้เลยนะคะเพราะว่าเขาอะยังมีอนาคตที่ดีแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้อีกมากมายเลย
ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้เข้ามาสอนฟอนต์ให้กับน้องๆค่ะ
อยากขอบคุณกลุ่มโรงพยาบาลวิชัยเวชนะคะ ที่ได้จัดโครงการดีๆ อย่างโครงการปันน้ำใจให้ความรู้นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มาจัดกิจกรรมการสร้างฟอนต์ให้กับน้องๆนะคะ ในบ้านปานีนะคะ หวังว่าน้องๆทุกคนจะได้ความรู้ในครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้หลังจากที่ได้ออกไปสู่สังคมนะคะ
ขอขอบคุณพวกพี่ๆที่เข้ามาให้ความรู้นะคะ สิ่งที่พวกพี่ๆมอบให้กับพวกหนู มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก พวกหนูเป็นเด็กและเยาวชนที่ก้าวพลาด แต่พวกพี่ๆยังให้โอกาสหนู สิ่งที่พวกหนูได้รับในวันนี้ พวกหนูก็จะเอานำไปประกอบอาชีพ หรือเอาไปเป็นทางเลือกในวันข้างหน้า และยังจะเอาไปถ่ายทอดให้กับผู้อื่นอีกค่ะ
วันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกหนู เพราะว่าบางครั้งรอยยิ้มค่ะมันไม่ได้มาจากเด็กอย่างเดียวค่ะ หนูก็อยากเห็นรอยยิ้มที่คนภายนอกมอบให้ก็คือ ความรู้สึกจากคนภายนอกที่มองเด็กข้างในค่ะ บางครั้งเขามองว่าเราเป็นเด็กที่ก้าวพลาด แต่พอเขาเข้ามาสัมผัสพวกเราก็ทำให้พวกเรารู้ว่า เราก็สามารถที่จะมอบความสุขให้คนข้างในได้ และคนข้างนอกก็มอบความสุขให้พวกเราได้ค่ะ ปันน้ำใจให้ความรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเบเกอรี่บ้านปานีนะคะ พวกเราก็จะมาจากหน่วยคหกรรมนะคะ จะเป็นการสอนวิชาชีพ พวกหนูก็จะมีการทำทั้งคุกกี้พายสับปะรด แล้วก็วัฟเฟิลนมสด แล้วก็เป็นเค้กส้มค่ะ พวกหนูก็นำวิชาชีพมาเป็นประกอบอาชีพเสริมข้างในค่ะ สามารถทำขายให้เจ้าหน้าที่ได้ แล้วก็สามารถเอาไปประกอบข้างนอกได้ด้วยค่ะ อย่างวัฟเฟิลหนูนะคะ ก็จะชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ จะมีทั้งไส้ลูกเกดฝอยทองค่ะ แล้วก็มีไส้มะพร้าวตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ เป็นไส้ทะลักค่ะ อิ่มค่ะ แล้วตังค์อยู่ครบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นพายสับปะรดนะคะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ใหญ่มากพอดีคำค่ะ รับประทานได้สะดวกค่ะ ก็อยู่ที่ชิ้น ยี่สิบห้า บาทนะคะ
แล้วก็จะเป็นเค้กส้มค่ะ เค้กส้มก็จะมีความนุ่มค่ะ แล้วก็มีกลิ่นของส้มค่ะ แล้วก็จะมีการตกแต่งโดยใช้เป็นพิมพ์ลูกส้มค่ะ ก็จะมีรสชาติมีหน้าตาเหมือนส้มค่ะ จะมีสีรูปร่างเนียนค่ะ จะหอมแล้วก็นุ่มค่ะ
ใส่ได้เลย
กล่องราคาที่ สี่สิบห้า บาทค่ะ
แล้วก็ทางศูนย์ฝึกนะคะ ก็จะมีทั้งคุกกี้เสริมนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นถุงแบบนี้ แล้วก็สามารถสั่งได้ทั้งเป็นแพ็กเกจอีกแบบหนึ่งหรือว่าจะสั่งเป็นโลก็ได้ค่ะ หรือว่าจะสั่งเป็นชุดทั้งพายสับปะรดแล้วก็คุกกี้รวมกันก็ได้ค่ะ
ค่ะขนมทั้งหมดนะคะ เราจะใช้เนยเนยแท้ค่ะ เนยออคิดจะเป็นเนยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทำจากนมค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้เนยเทียม ถ้าเนยเทียมจะเป็นไขมันค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานไขมันด้วยค่ะ
อืม แล้ว เออแต่ละชุดนะคะเราก็จะใช้สูตรที่มาตรฐานนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะทำให้รสชาติเปลี่ยนไปได้แล้วก็อาจจะเกิดความเสียหายตามมาค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ใครสนใจติดต่อมาได้ที่บ้านปานีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ